โดยมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยก็เรียกนักเตะนะครับในชุดยังบลัดนะครับอายุไม่เกิน สามสิบเอ็ด ปีเลยนะมีเกิน สามสิบ แค่ไม่กี่รายนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ราวๆ ยี่สิบ ต้นๆ ยี่สิบ กลางๆนะครับในชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งผมจะมาเจาะกันครับว่านักเตะที่เล่นอยู่ที่ต่างประเทศนั้นแต่ละแดนเนี่ยฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรมีใครบ้างนะครับแล้วก็อิชิอิมองเห็นศักยภาพของนักเตะต่างประเทศเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเขาไปดูอะไรมาเขาไปเจออะไรมานะครับผมก็ได้มีการสอบถามเล็กๆน้อยๆมานะครับก็อาจจะได้ข้อมูลมานะครับก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับตอนนี้ทีมชาติไทยก็มีการเรียกเก็บตัวนะครับเข้าแคมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดที่จะเตรียมนะครับไปลุยทำศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องสามเส้าที่ประเทศเวียดนามนะครับที่หมีดิ่งสเตเดียมกรุงฮานอยนั่นเองนะครับในรายการ แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับโดยทีมชาติไทยเนี่ยจะลงสนามในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนนะครับจะเจอกับรัสเซียในวันที่เจ็ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโหเกมที่น่าจะได้รับการติดตามเยอะพอสมควรนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับเวียดนามในวันที่สิบกันยายนนะครับมีสองเกมให้ได้ดูกันนะครับสำหรับทีมชาติไทยในช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับตอนนี้ก็ขยับเข้าใกล้ ห้าหมื่น Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยใจจริงไปว่ากันด้วยเรื่องของ ยี่สิบสาม รายชื่อก่อนนะครับยี่สิบสาม รายชื่อเนี่ยก็มีการประกาศออกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการเรียกเก็บตัวนะครับเข้าแคมป์กันวันแรกนะครับก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีนักเตะหน้าใหม่ๆชุดยังบัตรเนี่ยเข้ามาเข้าแคมป์ในสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับซึ่งมีการเก็บตัวนะครับที่โนโวเทลรังสิตนะครับตรงฟิวเจอร์พาร์คนั่นเองนะฮะโดยในชุดนี้นะครับมีห้ารายที่เล่นอยู่ที่ต่างประเทศในปัจจุบันไม่นับคนที่เคยเล่นอยู่ในต่างประเทศนะครับและตอนนี้กลับมาเล่นในไทยลีกอย่างศาสลักไหประโคนเนี่ยเคยเล่นอยู่ในเกาหลีนะครับแล้วก็ตอนนี้กลับมาเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็มีทางด้านของโจนาธานก็เคยเล่นอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาเล่นอยู่กับราชบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีทางด้านของชนรงค์เนี่ยไปฝึกที่ต่างประเทศนะครับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เคยเล่นอยู่ที่สเปนนะครับตอนนี้อยู่ชลบุรี เอฟ ซี นะครับแล้วก็มีทางด้านของวิลเลียมวาเดอร์เชอร์นะครับเคยเล่นอยู่ที่ยุโรปตอนนี้ก็อยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับแล้วก็นักเตะนะครับที่เล่นอยู่ที่ต่างประเทศนะครับที่ถอนตัวออกไปก็มีสุประโชคสารชาตินะครับแล้วก็ถอนตัวอีกรายหนึ่งก็คือสุประชัยใจเด็ดนะครับก็มีการเรียกกรวิทย์ทัศาเข้ามาแทนนะครับส่วนสุประโชคเนี่ยก็มีการเรียกทางด้านของคณะคำยกเข้ามาแทนซึ่งนอกเหนือจากรายชื่อที่ผมบอกไปนะครับก็มีนักเตะอยู่ห้ารายครับที่ เอ่อเล่นอยู่ที่ต่างประเทศนะครับไล่ list ไปเลยครับตอนนี้นะครับมีเอเลียสดอลเลาะครับจากบาหลียูไนเต็ดนะครับเล่นอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับนิโคลัสมิเคลสันนะครับโอบิลเดนเซ่นะครับเอกนิษฐ์ปัญญา comeback กลับมาสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับจากอุระวะเรดไดมอนด์ในศึกฟุตบอลเจลีกนะครับแล้วก็สุพนัทเหมือนตาครับ โอ เอช แอล นะครับในลีกเบลเยียมนะครับแล้วก็มีทางด้านของแพทริกกุสตาฟสันครับรายที่ห้านะครับจากนาราคับนะครับในศึกฟุตบอลเจลีกสามนะครับวัย ยี่สิบสาม ปี ห้า รายนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องของสถิติการเล่นของแต่ละรายก่อนนะครับเอเลียสดอลเลาะเนี่ยอยู่กับบาหลียูไนเต็ดนะครับตอนนี้ลีกอินโดนีเซียเปิดสนามมาสามเกมโดยเอเลียสดอลเลาะเนี่ยเล่นทั้งสามเกมนะครับลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบนาทีเต็มนะครับสำหรับบาหลียูไนเต็ดนะครับเขาก็เป็นตัวหลักตัวจริงของบาหลียูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถูกมาซาดะอิชิอินะครับเรียกติดทีมชาติไทยมาโดยตลอดอยู่แล้วแล้วก็นี่คือนักเตะที่มีอายุมากที่สุดนะครับของทีมชุดนี้คือสามสิบเอ็ดปีเอเลียสดอลเลาะเนี่ยก็แน่นอนครับเขามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับแล้วก็อีกรายหนึ่งในตำแหน่งกองหลังนะครับที่เล่นอยู่ที่ต่างประเทศก็คือทางด้านของนิโคลัสมิเคลสันครับกับโอบิลเดนเซ่แม้ว่าจะตกชั้นลงไปนะครับแต่ว่าตัวของนิโคลัสมิเคลสันนะครับก็ยังยึดตำแหน่งตัวจริงของโอบิลเดนเซ่นะครับปีนี้เนี่ยลงสนามไปแปดเกมส่วนใหญ่ก็เล่นในตำแหน่งถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็มีในในบางจังหวะก็มาเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาเหมือนที่เขาถนัดนะครับแล้วก็ฟอร์มโอเคเลยนะครับกับโอเบเดนเซ่ในฤดูกาลนี้นะครับลงสนามไปแปดเกมนะครับเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสันกับโอเบเดนเซ่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ตอนนี้โอเบเดนเซ่ในลีกนะครับแปดเกมเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันลงสนามทั้งหมดนะชนะแปดเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงได้ยี่สิบมากที่สุดนะครับแล้วก็เสียไปเพียงแค่สองประตูนะครับน้อยที่สุดด้วยนะครับโหเสียน้อยมากนะครับซึ่งเสียสองประตูเนี่ยก็คือหนึ่งลูกเนี่ยสองนัดที่เหลืออีกหกนัดเนี่ย clean sheet ทั้งหมดนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่แต้มเต็มมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทีมใหญ่ในลีกเดนมาร์กที่ปีที่แล้วตกชั้นไปนะครับแล้วก็นิโคลัสมิเคลสันก็ยังก็ยังได้ลงสนามอยู่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับสำหรับเชื้อสายนอร์เวย์รายนี้นะฮะแล้วก็กระเถิบมาที่แดนกลางครับแดนกลางก็ไม่มีสุภโชคนะครับที่ถอนตัวไปนะครับนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างประเทศมีเอกนิษฐ์ปัญญาครับปีนี้เนี่ยเขาลงสนามในศึกฟุตบอลเจลีกกับอุระวะเรดไดมอนด์ไปเก้าเกมนะครับมีตัวจริงหนึ่งนัดแล้วก็ตัวสำรองแปดนัดนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนาทีนะครับแล้วก็ถ้วยในประเทศเนี่ยในฤดูกาลนี้ลงสนามไปสองเกมนะครับตัวจริงหนึ่งนัดตัวสำรองหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ถ้วยระหว่างประเทศเนี่ยถ้าคาบเกี่ยวกับ เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็ลงสนามตอนนั้นไปทั้งหมดสี่นัดนะครับตัวจริงสองตัวสำรองสองแล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูด้วยสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาก็ได้ลงนะครับอาจจะไม่มากนักแต่ก็ถือว่าก็ยังได้มีโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ไปเก้าเกมนะครับสำหรับเอกนิษฐ์กับอุระวะเรดไดมอนด์แต่ว่าถือว่าโอกาสก็ยังอาจจะยังน้อยอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นตัวสำรองนะครับส่วนในแดนแดนหน้านะครับก็มีสองรายนะครับแพทริกกุสตาฟสันเนี่ยได้ลงสนามเยอะเลยครับกับนาราคาสิบแปดนัด นะฮะตัวจริง ห้า ตัวสำรอง สิบสาม นะครับแล้วก็ยิงไป สอง ประตูนะครับกับ เจ ลีก สาม นาราคับนะแล้วก็อีกรายหนึ่งสุพนัทเหมือนตาครับเพิ่งลงสนามไปแค่นัดเดียวกับ โอ เอช แอล นะครับเป็นตัวจริงในนัดแรกนะครับห้าสิบแปด นาทีหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามนะครับสำหรับสุพนัทเหมือนตาตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสอง ปียังมีสัญญากับทางด้าน โอ เอช แอล นะครับในสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าด้วยโอกาสการลงสนามที่ไม่เยอะมากนักในช่วงต้นฤดูกาลก็ไม่แน่นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะได้อยู่ไปจนจนจบฤดูกาลหรือเปล่านะครับสำหรับสุพนัทเหมือนตากับ โอ เอช แอล ซึ่งตอนนี้เนี่ย โอ เอช แอล ก็ถือว่ามีฟอร์มดีด้วยนะครับในศึกฟุตบอลโปรลีกเบลเยียม สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับผ่านมา หก เกมยังไม่แพ้ใครชนะไป สอง นัดแล้วก็เสมออีก สี่ เกมนะครับก็เกาะกลุ่มในหัวตารางนะครับซึ่งก็ทำให้โอกาสของสุพนัทเนี่ยพอเพื่อนๆนะฮะในทีมเดียวกันเล่นได้ดีก็มีโอกาสที่สุพนัทเนี่ยจะได้ลงสนามน้อยลงนี่คือห้ารายที่นำมาบอกเล่ากันนะครับว่ามี ห้า รายมีใครบ้างที่เล่นอยู่ที่ต่างประเทศที่ติดทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับซึ่งจากการที่พูดคุยมานอกเหนือจากการที่มาซาทาดะอิชิอินะครับจะไปดูไทยลีกนะครับโดยเฉพาะเกมใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับในไทยลีกหนึ่งเพื่อสืบหานะครับนักเตะที่ฟอร์มดีอายุไม่มากนักนะครับเข้ามาเป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยในชุดยังบัตรนะครับการเปลี่ยนถ่ายเลือดเนี่ยก็ต้องไปหาเพื่อสร้างเพื่อสร้างขุมกำลังที่ใหญ่ขึ้นและขุมกำลังนั้นก็ต้องเป็นขุมกำลังที่มีคุณภาพอ่ะโอเคในไทยลีกคุณดูง่ายอยู่แล้วนะครับก็คุณก็ดูผ่านอ่ะตอนนี้ก็เป็น TrueVisions Now นะครับแล้วก็อ่าทางด้านของไปสนามเนี่ยคุณก็ได้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าต่างประเทศเขาดูยังไงนะครับจากการสอบถามมาต่างประเทศเนี่ยก็คือจะดูแล้วก็ทำงานร่วมกับนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วก็คนที่ได้ลงสนามอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องมีข้อสงสัยอยู่แล้วโดยเฉพาะในรายของนิโคลัสมิเคลสันลงสนามครบแปดเกมทีมชนะรวดแปดนัดนะครับความฟิตแน่นอนรวมถึงทางด้านของเอเลสดอลเลาะเนี่ยสามนัดแรกในลีกอินโดนีเซียก็ลงสนามครบทุกนัดกับบาหลียูไนเต็ดนะครับแต่ส่วนนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามอย่างอีกสามรายนะครับเอกนิษฐ์นะครับรวมถึงทางด้านของแพทริกกุสตัฟสันเนี่ยลงเยอะแต่ว่าตัวจริงแค่สามนัดนะครับรวมไปถึงทางด้านของสุพนัทเหมือนตาเขาดูอย่างไรเขาบอกว่าเขาได้ได้ไปเห็นนะครับอย่างแพทริกกุสตัฟสันอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเขาได้ไปเห็นกับตัวที่ประเทศญี่ปุ่นครับเขาได้ไปเห็นว่าการฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นทีมที่ทางด้านของเอกนิษฐ์รวมถึงแพทริกหรือแม้แต่สุภโชคอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เขาเรียกมาเหมือนกันนะครับยังมีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแม้ว่าบางรายอาจจะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงหรือเป็นก่อเป็นกำแต่ยังมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมเขาได้ไปเห็นนะฮะคือเขาเขาไม่ใช่แค่ไปดูเฉยๆคือมันมีช่วงหนึ่งที่อิชิอิเนี่ยได้กลับบ้านนะครับกลับบ้านไปช่วงก่อนหน้านี้หลังจากทีมชาติไทยตกรอบเขาก็อาจไปไปพักนะครับในช่วงเวลาที่เขากลับบ้านเนี่ยเขาก็ได้มีการไปหานักเตะไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นนะครับที่เล่นอยู่กับเจลีกสองนะครับกับลาโนฟา นะครับยามากุชินะครับแล้วก็มีเอกนิษฐ์ปัญญาเขาก็ได้ไปหาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับเอกนิษฐ์นะครับรวมไปถึงนักเตะรายอื่นๆนะครับที่ที่ไปฝึกซ้อมในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็ไปหานัดไปหาทางด้านของเฉลิมศักดิ์อาขีนะครับแล้วก็ทางด้านสิทธาบุลล่านะครับอยู่กับอวิสปาฟุกุโอกะนะครับแล้วก็มีชานรงค์พรหมศรีแก้วกับยศกรบุรพานะครับที่ไปอยู่กับกัมบะโอซาก้านะครับอยู่เป็นการไปฝึกฝีเท้านะครับในช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้มีการไปหามีการไปพูดคุยนะครับแล้วก็ได้มองเห็นโดยเฉพาะในรายของแพทริกกุตตัฟซันในรายของเอกนิษฐ์ยังมีความเข้มข้นในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ในรายของเอกนิษฐ์ก็มีการพูดคุยครับว่าในเรื่องของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าเห็นแล้วก็มีความมุ่งมั่นดีมีการพูดคุยกันอยากจะกลับมาติดทีมชาติไทยมีการฝึกซ้อมที่ดีก็เลยมีการเรียกกลับมานะครับคือเขาไม่ได้ไปดูเล่นๆหรือเขาแค่ไปไม่ได้ไปหาเพื่อทำคอนเทนต์เฉยๆแต่เขาไปดูว่าเออนักเตะมันยังฟิตนะนักเตะยังไม่ได้ลงก็จริงอาจจะขาดเกมแต่ว่าความฟิตยังมีอยู่ความมุ่งมั่นยังมีอยู่นะครับแล้วก็ความเข้มข้นของการฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนว่าย่อมที่จะเข้มข้นมากกว่าไทยลีกนะครับถ้าเทียบอุระวะเรดไดมอนด์คุณได้ซ้อมกับคนที่เก่งนะระดับแบบก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีที่ผ่านมาอุระวะก็เพิ่งเป็นแชมป์เอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League ก็ได้ซ้อมอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็น่าจะยังดีอยู่โดยเฉพาะเรื่องของ physical เรื่องของกายภาพแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาใส่แท็กติกใส่เรื่องของความเข้าใจในการในการทำงานร่วมกับเพื่อนๆนะครับใส่เข้าไปอีกนิดนึงนะครับแพ็กจิกเองนะครับก็ทำได้ดีกับทางด้านของนาราคับส่วนเอกนิษฐ์ก็ทำได้ดีนะครับในการฝึกซ้อมให้ทางด้านของอิชิอิเห็นเขาจึงเรียกมาติดนะนี่คือเหตุผลนะครับเพราะว่าผมเห็นคำถามว่าเฮ้ยเอกนิษฐ์ไม่ได้ลงเลยนะครับอย่างแพทริกเนี่ยก็ลงไปตัวจริงไปน้อยนะครับยิงก็สองลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วอิชิอิทำไมถึงเรียกมานู่นนี่นั่นนะครับก็มีเหตุผลประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะที่อยู่ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะนักเตะที่เล่นอยู่ในญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ลงแต่ก็มีข้อดีเหมือนกันการได้ฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้เห็นกับตาก็ทำให้อิชิอิตัดสินใจเลือกนักเตะบางรายที่อาจจะไม่ได้ลงสนามมากนักกลับมาติดทีมชาติไทยแล้วก็ให้โอกาสบางรายนะครับได้ติดทีมชาติไทยครั้งแรกในครั้งนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนเวียดนามนะครับเล่นสองเกมเจอกับรัสเซียแล้วก็เวียดนามนะครับในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้แหละฮะวันที่เจ็ดนะครับเจอกับรัสเซียก่อนแล้วก็วันที่สิบเจอกับเวียดนามครับผลงานเป็นอย่างไรนะครับช้างศึกชุดยังบลัดสายเลือดใหม่นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือการตัดตัวก่อนที่จะมีศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพในเดือนหน้าที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีครับว่าใครจะได้ไปต่อใน Kings Cup นะครับแล้วก็ใน Kings Cup เนี่ยจะมีการเรียกตัวเก๋ากลับมาติดอีกหรือเปล่านะครับน่าสนใจนะครับในช่วงเปลี่ยนถ่ายเลือดของทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยตกรอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียไปเรียบร้อยแล้วครับนี่คือเรื่องราวของ JohnStory นะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับจอนในทุกช่องทางกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วมีโอกาสพบกันใหม่ครับ